กู
อันนั้นแม่เปิดเลยอันนั้นแม่
มันจะกิน กินเลย
อันนั้นแม่
เปิดแล้ว
เปิดแล้ว
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้องกำลังเซยผม
เอฟ ซี ที่ฮักแพงเบิดทุกคนเด้อทั้งลาวทั้งไทยทั้งต่างประเทศ มาเด้อมากินข้าวนำแม่มอนเด้อ ต้มหมูพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
ต้มกระดูกหมูแต่มันมีสีนหลายหลายกระดูกหมูมันงามมีสีนนะ
ถ้วยหนึ่งหายไปเสร็จเลย
โลหนึ่งเศร้าหาพัน
มีคนไปกินแหละถ้วยหนึ่ง
ละลาย ถ้วยหนึ่งกระแบงไว้มื้อเช้าให้สิไปกินเบิด บวงหลาย
อืม
กระแบงไว้มันหลายกระแบงไว้มื้อเช้าแน่
เฮ้ยเกี่ยวพร้อม
อืม เด้อ เอฟซี
มามากินข้าวนำกันเด้
ที่ฮักเบิดทุกคนเด้อทั้งไทยและลาวต่างประเทศเด้อมากินพิละเด้อ
อ กินหมดทุกคนพี่น้อง กินนำกันกินข้าวก็ต้องเอิ้นเนาะพี่น้อง บ่เอิ้นก็บ่คือแล้วคือเพิ่นว่าเออบ่ต้องเอิ้นดอกว่าซั่นเด้ อันนั้นเขาว่าคนบ่มีมารยาทเนาะพี่น้อง <laughs> คนเฮากินข้าวกินน้ำเอิ้นกัน สิกินหรือบ่กินก็เอิ้น ฮีตของประเพณีเนาะพี่น้องแนวนั้น กินข้าวนำเด้อแซ่บๆนะย่างกายไป อืม เป็นคนย่างกายไปเนาะ อันนี้เนี่ยกับแม่มอนเอิ้น เอฟ ซี จะเข้ามาส้มแม่มอนจะเข้ามาเบิ่งคลิปแม่มอนนะเอิ้นเมิดทุกคนเด้อมากินข้าวนำกัน ไม่แม่นว่า ไม่นั่นนั่นนี่ดอก กันบ่เอิ้นก็บ่คือเนาะพี่น้อง ผู้เพิ่นบ่ฮู้ความเพิ่นว่าเอิ้นหาสิแตกอีหยังเพิ่นว่าแบบนี้ได้พี่น้องเอ้ยเห็นบ่พี่น้องอ่านบ่เด้อคอมเมนต์คลิปของแม่มอนน่ะมีมีคนหนึ่งเม่นมาว่าเอิ้นหาสิแตกหยังว่าสิไปอืม
ก็เอิ้นซื่อๆบ่ได้เอิ้นเพิ่นกินนำ
แม่มอนก็ได้แต่ขอบคุณค่ะ
อืมเราบ่ขายเห็ดบดเนาะแม่เนาะ สุปเห็ดบด
ไม่ได้เว้ายากเลยเนาะขอบคุณค่ะ
เห็ดบดเห็ดขาวมันเนาะ
คนเฮาเนาะ
บนเนาะ
เอาแต่ผู้สิคิดเอาแต่ผู้สิเว้าพี่น้องเอ้ยต่างคนต่างคิด เรื่องก็คิดแง่บวกเรื่องคิดแง่ลบ มันบ่ได้ว่าหยังดอก สบายดีสบายบ่ดีก็ขอบคุณค่ะ <laughs> ก็น่าค่ะพี่น้อง ขอบคุณขอบใจทุกคำคอมเมนต์ดีๆให้แม่มอนเนาะโควิดแบบนี้เฮ้ยไปใส่บ่ได้พี่น้องเอ้ยอันตรายอะไรว่ามียังกินแล้วตลาดปิด
<laughs> อยากกินตักแตนกับบริการตักแตนพี่น้องเอ้ย
การตักแตนก็บ่ได้แล้วคนบ่ให้ไปแล้วทำกลางคืนก็ได้ที่หากินหาอยากเท่าใดแล้วบัดนี้นะมอนอุกใจนี่จักแนวหาน่ะ
กินแต่ไม้ได้ก็ก็หนามันจะเรียกผลไม้ <laughs>
นี่ไม่ได้ก็เบื่อได้จับเสียมเข้าป่าหาหน่อไม้ได้อยู่มาตั้งพิษมื้อนี้ก็ประกาศปิดคนที่ขายคันบอกบอกบอกเป็นน้ำสองน้ำทางน่ะก็ให้ปิดเบิดบ่ให้ขาย
อืม
อยู่สวรรค์น่ะเวลารักแปลก
เขาจะมาขายนะ
ปิดเบิดตลาดเฮาเนี่ยก็ช่วยจังหน่อยก็คือปิดบ่ได้ให้เปิดถึง
เขาจะเปิดจากโมง
ตลาดเช้านะ
เปิดจากโมง
เออเช้าเก้าโมงสิบโมงนี่บ่มีแล้ว
อืม หลังค่ะเนาะ
หมดแล้ว
มีแต่แรง
หมดหมดบ้านต่อบ้านก็บ่ให้บ่ให้ผ่านมาพี่น้องเอ้ยบ่ให้ผ่านบ้านไผบ้านมันบ้านเจ้าสิผ่านบ้านข่อยบ่ได้บ่ให้ผ่านแล้วตำรวจยามหมด
แซ่บบ่แจ่วจ้ะต้มน้ำมันเนาะหมูมันดุดแล้วก็งัวก็จ้องกินเอาเลยเอาลักนักๆไปทับแหละอย่างนี้นะมันดุดมันหมุน
เนี่ยสินี่
ผัก
หนังมันบ่เป็นหนังหนักๆเลย
ผักง่ายนะ
อืมมันไม่หวาน
ต้มกินแซ่บแซ่บ
ปง เดี๋ยวมื้อที่คนหาเบิ่งก่อนมึงมันปงที่บอกขึ้นมากะก็คนมาต้มกินกับแจ่วปรุงน้ำมันน้ำหมูดุดกินแบะก็พอแบะ
จำเจียว
ทำไมไรบ่มีแบบหน้าตู้แบบ
อืมไม่ใช่เฮาสั่งหมดงามแม่ตับเฮาเปื่อยรสไปสั่งมัน
ไม่ไรมาตก
อืม เอามันกินนะอยู่คนเดียวไม่ไปแกงตัวกิน
บ่ได้เขามาเพื่อนนะน้าเจ้าจะเกิดบ่
มีแต่เฮาลงไปสามเดือน
นี่เจ้าลงไป
อืมวันใหม่มาฮักเอาเด้อวะ มาฮักมากินเด้อไปเห็ดยังไปเห็ดโอ๊ต อันไม่ใหม่กินข้าวกับฮักเอาไปขายบอกมา
เนี่ยเพิ่นเห็นอยู่บ่
เหมือนนะไปที่ไหน
ลูกก็บ่ได้
อืม มาเป็นเดือนสองเดือนแล้ว
ลูกก็เอาไปนำมาแล้ว
อืมบ่ได้เห็นมาไกลกันเป็นเดือนสองเดือนแล้ว
โอ้นี่อ่ะ
มา
นี่ไปแล้วค่ะ
แม่นแม่นแล้ว
ไปแล้ว รถแต่บ่บ่เอาว่า
รถให้เข้าไป
เออ
เอา ไม่เข้ารถไปไปเลยหรือเปล่าจ๊ะ
จักบอกไม่ไม่อย่างที่มัน จนไปที่นั่งมันไปใช้ย่างไปใช้ย่าง
โอ้ย อีได้แล้วมันตัวเอารถเพราะนั่นรถมันไปแล้วจ้ะ
อืม
มันบอกไปนั่นนะ
อันนี้มันใกล้สองเดือนเลยลงไปนั่งมันจะเห็นเลย เห็นแต่เสื้อผ้านะไว้แย่งนะบ่มันแกนนะ
นั่งอยู่เสื้อผ้ามันค่ะ
ยังเสื้อผ้ากินยังนะ มันสักแกนไว้นะ
โอ้ยเขาบ่เสียดายหรอกทำไม
อ่ะเราเสียแล้ว
เขาเห็นซ้ำเสือเขาก็ทิ้งเขาได้รถเจ้าละ
อืม
มันอยู่ในไซส์เนี่ยรู้ป่ะฮะเขาว่าสัก
มันก็ว่าขึ้นเลยอยากเถอะ
ฉันว่าอยู่ทางแบ่งมาหาทางแบ่ง
อืมบ่มีผู้ใดชี้แนะใน ใน เรานั่น
เห็นเข้าตัวตัว หน้าพี่นี่ก็บ่ได้เห็นอีกบาดนี้
ไม่เห็นแล้วบางอายบัวไทยมาคือไทยเพ เอาไปไปไปแก่ใหม่ลงอยู่ป่า เพเงินตัวที่ว่าเขาฝากมาเขามาใช้ฮะ <laughs> เลยบริมาพี่ <laughs> ว่าก็ไว้เลยหน้า
อืม
เนี่ย เบิ่งแน่เบิ่งหน้าเขาแล้วค่ะ มันเคยเห็นหน้า
อืม
แน่เบิ่งหน้าเขางาม มันเคยเห็นที่อยากเออมันอยู่เป็นนะมัน จมนะ
น่าจะเป็นแหง
เขาคือหมักอยู่
แซ่บอยู่
อยากแล้ว
ยังตำ
มันนั่งเสือบ่ ไปมาหัน
ท่านประชด
อืม
จันตาขึ้นให้
หนักใหญ่เด้
ไม่ได้เนาะ
อืมบัดนี้
ได้เต็มหูหิว
ทางมองอื่นมันเบิดแล้วเป็นทางลาวแล้วเป็นราคาแล้ว
ยังลายอยู่มันไม่ได้กกลายนะ
อืม
มันในเบิร์ดครับ
กินดอกดำมา
กินยังไม่
ประมาณต้องมา
ได้กินแต่น้ำมันแหละ นวลมันบอก อันนั้นนวลมันติด ทาในเลย
อืมมันจะคือมันใหญ่เขาเนาะอืม
อืม
มันยุ่งยาก ผมกินง่าย
หรือว่าคนใหญ่เนาะมันคนละพันกันนี่เนาะ
มันจะบางง่ายแล้วกินได้
พี่ต้นตัวสิ บุญกินง่าย นอนอยู่นวลหลายต้นมันทั้ง
อืม มันจะเขาดนล่ะอืม
จักโมง
สิ
มือมันยังอ่ะ
วันเสาร์
มืดแล้ว ฮะ วันนี้
นะคลิปนี้กับแม่มอนลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมติดตามคลิปหน้าเด้ออย่าลืมกดแชร์กดไลค์ซับสไครต์ ให้ช่องน้องน้องพียายมอนเด้อพี่น้องเด้อ
บาย
บาย